ที่รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่เนื้อผ้าของเขานะคะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้เนื้อผ้าของเขาจะไม่มีซับในนะคะพี่แล้วก็เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้เป็นงานปักอย่างดีนะคะพี่ที่เห็นตรงนี้ทั้งหมดเป็นงานปักนะไม่ใช่งานสกรีนนะงานนะคะพี่เป็นคอปกนะแล้วก็กระดุมมุกนะตัวนี้แกะได้จริงทุกเม็ดปักลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่แขนนะงานเป็นแขนยาวนะใส่สบายค่ะพี่จะใส่พับแขนสวยๆแบบนี้ก็ได้นะพี่และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ตัวนี้นะทำให้ทั้งสองข้างผ่าข้างเล็กๆนะคะพี่ไม่น่าเกลียดงานสวยๆเลยผ่าข้างทั้งสองข้างนะส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นแบบนี้นะผ้าไม่ยืดไม่มีซับในค่ะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายเป็นงานตัวแพงเลยบอกเลยตัวนี้ส่วนด้านหน้าก็งานปักอย่างสวยๆเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสามสิบเก้านิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวงานเป็นชุดเดทนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขั้นขึ้นไปใส่สวยและพี่ดูทรงนะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่ ตัวนี้ให้พี่พิเศษนะสองสี่เก้าเท่านั้นพี่หาไม่ได้แน่นอนลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆนะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะพี่ถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะสวยๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้ายสองสี่เก้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่จะใส่พับแขนสวยๆแบบนี้เลยทั้งสองข้างได้เลยค่ะสีขาวค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้แดงเข้มนะ สีนี้นะคะพี่ถ้ารับพิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะพี่ตัวนี้กลีบบัวค่ะ ตัวนี้ค่ะพี่ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ สีนี้ค่ะพี่ สีปูนหรือสีชาก็ได้สวยมากๆค่ะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะพี่ดูลายนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะสีดำไม่พูดเยอะขายดีอยู่แล้วค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะลูกค้าเป็นโอรสตุ่นๆนะให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นลินินผสมฝ้ายงานปักนะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะเริ่มค่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆลูกค้าคุ้มมากๆบอกเลยว่าพี่เก็บได้เก็บเลยให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสเป็นโอรสตุ่นๆนะลูกค้า สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะสวยทุกสีบอกเลยลูกค้าและลายสวยมากๆตัวนี้สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีปูนนะลูกค้าจะเรียกสีปูนหรือสีชาก็ได้นะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่สีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้นะ มันจะออกเขียวๆฟ้าๆค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะพี่กลีบบัวค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะคะลายสวยมากๆลูกค้าตัวนี้ค่ะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะลินินผสมลินินผสมฝ้ายลูกค้าให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้เอาไปแค่สองสี่เก้าพอนะ